สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ทู ดี Studio นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Blue Archive ในเรื่องหลักนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะฮะเรื่องหลักเราจะเล่นต่อจากไอกระต่ายกับบทสองก็จะเป็นเรื่องของคณะกรรมการแผนงานไอบดอสบทสามแล้วค่อยมาเฮียการเรรัน แปลว่า สัปดาห์นี้ผมก็เล่นจบแล้วสินะ <laughs> เล่นจบแล้วเอ้ย มันก็ได้ถึงเวลาที่ผมจะต้องทำในสิ่งที่ผมต้องทำสักที บทที่สามร่องรอยที่ทิ้งไว้ในความฝันนะฮะ ที่จริงมันชื่อเลือกชื่อตอนชื่อคือร่องรอยที่ความฝันทิ้งไว้นะฮะแต่ผมจะเรียกว่าร่องรอยที่ความฝันทิ้งไว้นะครับผม ไคเซอร์กรุ๊ปถอนตัวไปแล้วแต่ไม่มีความคิดที่จะลดหนี้ของโรงเรียนคณะกรรมการแผนงานต้องเผชิญกับภัยคุกคามครั้งใหม่พวกเธอจะรักษาโรงเรียนเอาไว้ได้หรือไม่บทเริ่มต้น หลังจากเหตุการณ์ทลายหอคอยคำลวงเราก็ไปดูที่โรงเรียนไอบิดอสกัน หลังจากรอในเรื่องมานาน ในเซิร์ฟ เจ พี แล้วก็อ่านไม่รู้เรื่องสักอย่างเสียงรองเท้า เสียงประตูเปิด หาเจอจนได้ฟรานซิสสหายเก่าแก่ของพวกเราที่ถูกขับไล่จากแกบาเทียและถูกฝังผนึกไว้ มันผู้ใดเนาะ ทรมานทรมานเหลือเกินความทรมานของคุณสิ้นสุดแล้วตื่นมาเถอะผู้อาศัยอยู่ใต้พิภพ มันมันมันพูดเสยมัน เออ มึงเป็นใคร กูเป็นนักศึกษาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็จะเป็น part ที่ผมตั้งใจทำมากที่สุดนะฮะสิ่งนี้มัน คุณเองเหรอครับผู้สังเกตการณ์นิรนาม ไม่ใช่ครั้งนี้จงเรียกว่าฟรานซิส ไม่เป็นไรดีกว่าทิ้งกับผมไว้เถอะ ผมไม่รู้ว่าคุณมาด้วยเหตุผลอะไรแต่ผมไม่สนหรอก <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามจากนี้ไปผมจะ <coughs> ตัวละครใหม่แกมาเทียบกูกวาดล้างไปแล้ว หมายควายว่าไงวะ ว้าย intro intro นี่มัน <laughs> อย่าครับอย่าครับตอนนี้แกมาเทียหายไปแล้วมองว่าสลายตัวไปแล้วก็ได้นะส่วนสาเหตุก็มีอย่างเดียวนั่นคือการมีอยู่ของครูจากชาเล่ที่ชื่อเอดูดีสตูดิโอผู้บิดเบือนรูปแบบและเหตุผลณตอนนี้การเผชิญหน้ากับคนคนนั้น โอ้ยเหี้ย ไอสัตว์ นี่มึงคนจริงดีใช่ไหม อืมอย่างนี้นี่เองเหรอ หนังสือแห่งกฎถูกปรับเปลี่ยนใหม่แล้วสินะครับ Codex โลกใบใหม่ครับผมสัมผัสได้ถึงสิ่งแปลกปลอมของโลกใบนี้หากหนังสือเปลี่ยนไปและกฎเปลี่ยนไปแล้วก็คงจะเป็นจุดเริ่มต้นของแคมเปญใหม่นะสิ อย่างนั้นสิครับ <laughs> แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องราวก็ต่างต่างออกไป คราวนี้หนังสือจะได้ผมตระหนักอะไรได้นะเมื่อกี้พูดถึงเอโดดี้สตูดิโอใช่ไหม เขาเป็นบอสของแคมเปญนี้งั้นหรอไหนดูสิหนังสือแห่งกฎเล่มใหม่ เมืองแห่งการศึกษา และเป็นครูที่นั่น อ๋อแม่งจะล่าเรา อะไรแบบนี้มันยากไม่ใช่เล่นเลยนี่ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ต้องมีวิธีเอาชนะเสมอ ไหนดูซิช่องโหว่จุดบอดข้อบกพร่องเลือกใช้ได้หมดเลย อย่าดูถูกคนนั้นเชียวล่ะ ผู้อยู่อาศัยใต้พิภพ เราไม่สนใจหรอกครับ คุณเข้าใจโลกแบบนี้ใบไหน แต่มันจะมาตัดสินโลกใบนี้ด้วยบอร์ดเกมหรืออะไรเป็นเพียงอย่างเดียวแล้วก็ คุณไม่สามารถจะใช้จะได้ชัยชนะที่ถูกต้องมาครองหรอก เพราะว่าแกมา <coughs> เพราะว่าแกมาเทียก็ยังเป็นตัวร้ายที่ยังอยู่ในตรงนี้ ที่ยังครอบครองพื้นที่ส่วนลึกลับที่สุดของคิวทอสอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย กลุ่มต่อไปที่จะออกจากไคเซอร์ก็น่าจะพวกแม่งนี่แหละ น่าจะพวกมึงนี่แหละ เออ เน้นย้ำนะว่าคิวต่อไปรายต่อไปก็น่าจะพวกแกนี่แหละนะ เพราะว่าครูอ่ะอย่าลืมนะว่าคุณครูเขาอ่ะถือ เอ เค หนึ่งศูนย์สอง กระสุนนอกคิวทอสยิงทีนี่มึงตัวพุน เตือนแล้วนะ ถึงแม้จะยิงไม่ตายหาก็เถอะ แต่ยิงยิงไปสักร้อยสองร้อยนัดมันก็เจ็บอยู่ดีอ่ะเออ เราบอกคำตอบให้เอง สิ่งที่ทำได้กับคนนั้นก็คือ อย่ามาขัดขวางกันนะเว้ย แกนั่นมันขยะ อ๋อ น่าจะเป็นเทพแห่งกาลเวลา ดูดูจากเรื่องของดีดีดีหัวหัวหัว X V I อันนี้เจ็ดแน่สิบเจ็ดโอเค รหัสมันคือสิบเจ็ด คนที่ไม่ได้รู้จักความตายอย่างแก คนอย่างแกเนี่ยวะ มันไม่มีปาก มันมีแต่ลูกตา ลูกตาก็เป็นนาฬิกาวะสั้น เข้าใจถึงความเจ็บปวดความโดดเดี่ยวและความกลัวของผมบ้างเปล่าวะ อย่ามาขัดขวางกันเลยผู้สังเกตการณ์ที่แนะนำนี่เป็นใครไปกับผมเพียงแต่ผู้เดียว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมจะหนังรู้ได้ถึงอะไรบางอย่างที่ลำเค็ญนี้ต่างหากและก็ผมจะไม่ยอมให้มาขัดขวางเด็ดขาด อย่ามาแทรกแซงแคมเปญของผมตามอำเภอใจ อุ้ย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 เอียก็ชัยชนะทำไมทุกคนถึงยึดติดกันเรื่องนี้แบบนี้วะผลลัพธ์ถูกกำหนดไว้แล้วไม่ใช่หรือไง ยังไงพวกเราก็ต้องตายอยู่ดี นี่คือความจริงที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง ทุกคนมีชะตาที่ต้องพบกับความพ่ายแพ้ทั้งนั้น นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญหรอก ใช่ มันสำคัญแค่ว่าผมจะประสบพบประสบประสบกับอะไรและตระหนักถึงอะไรได้จากกระบวนการ ไม่อยากเชื่อเลยว่าคนอย่างแกจะกล้ายกชื่อการแสวงหาหนทางที่อันสูงส่งอย่างแกมาเทียขึ้นมา ชื่อนั้นมันน่าเสียดายนะเว้ย โอ้โหไอ้ฟรานซิสก็น่าจะ เละ สงบสติอารมณ์ก่อนต้องสงบสติอารมณ์ตอนนี้ตัดสินใจได้แล้วว่าต้องทำอะไร แต่แต่เท่าที่รู้นะในเซิร์ฟ เจ พี ไอ้เหี้ยนี่โดนล่า แกมาเทียถูกกดล้างไปแล้วเหรอไม่ดิแกมาเทียที่จริงกับผมนะฮะ จากที่ไปกับผมต้องแสดงตัวตนที่แท้จริงของแกมาเทียให้เห็นละ เออดีเลยก่อนอื่นก็ต้องทำความรู้จักโลกใบนี้ก่อนกฎใหม่แคมเปญใหม่อ่าถ้าอย่างนั้นการแสวงหาหนทางรู้แจ้งของกับผมก็คงต้องเริ่มต้นจากตรงนั้นนะสิ อับบีดอสนั่นไงอยากรู้จักเลยครับว่าจักรวรรดิที่สร้างความลึกลับอันยิ่งใหญ่ที่เป็นครั้งแรกอะสุดท้ายกลายเป็นกฎยังไงกับกฎแห่งนี้อะนะ ผมจะตั้งตารอเลย ได้โปรดอย่าทำให้ผมผิดหวังนะ ก็ลองมาท้ากับครูคนนี้สิ เขา เอ เค หนึ่งศูนย์สอง ก็สามารถยิงแกจนพรุนได้เลยแหละบอกก่อนณโรงณโรงเรียนมัธยมอาบิดอส สถานการณ์เดิมอยู่นี่สิโฮชิโนะยูเมะสภานักเรียนอาบิดอส เฮ้ย เหมือนจะย้อนไปเรื่องราวก่อนหน้านั้น เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย ไอ้ ไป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  อ๋อ สภานักเรียนเก่าได้ฝังอะไรบางอย่างไว้แป๊บนึงกูอ่านบทว่าทันสภานักเรียนเก่าฝังที่ยิ่งใหญ่ไว้ในโอเอซิสอันกว้างใหญ่ในอาบิดอสด้วยอ่ะค่ะสิ่งยิ่งใหญ่เหรอเฮ้ยนี่บรรลุเดี๋ยวเดี๋ยว หานี่บรรลุโหกูเหรอ สภานักเรียนอาบิดอส เออเป็นของที่ใช้ในการแสดงดอกไม้ไฟอ่ะสงสัยเป็นพวกดอกไม้ไฟจากแท่แร่หายากอ่ะ ถ้ากระตุ้นจนตรงนี้ด้วยอุณหภูมิสูงๆก็จะเกิดประกายไฟจากพลาสมาที่ทำให้ท้องฟ้าสวยงามอ่ะดูนี่สิดอกไม้ไฟเป็นรูปร่างด้วยนี่น่ารักเนอะ โอ้ยายนี่มัน เยเยเยเมะนี่ ว่าแต่เธอเธอเธอนี่แล้วเหรอไม่ใช่เธอปกติเธอไปไปไปสบายแล้วนี่ไม่ใช่เหรอยูเมะ เห็นเดิมทีแล้วสิ่งนี้จะถูกใช้ในงานเทศกาลแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงมาใช้งานที่ดีไม่ได้ขึ้นมา ก็เลยเอาไปทิ้งที่ทะเลสาบละ อ้าวทำไมอะอยู่แคบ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  นี่มันนี่มันผี โอชิโนะเธอคุยกับผีอยู่นะ อืมสุดยอดเลยว่าไหมการทิ้งของที่มีส่วนผสมแร่ธาตุที่มูลค่ากว่าหนึ่งล้านเยนต่อหนึ่งร้อยกรัมลงไปในทะเลสาบเพียงเพราะมันใช้งานไม่ได้อะ นี่ต้องเป็นเรียกว่าสภาอาริบดอสหรือกรมเงินที่เป็นกอบเป็นกำจน ใช้บ่อปูพื้นสำหรับออกกำลังกายมาทำที่ทำมาจากขนเป็ดดีอ่ะ ถ้าเอาสักหนึ่งในร้อยของทรัพย์สินนั้นมาให้พวกเรานั้นก็ดีดิเฮ้อ ดูไม่บอกไอชิบหายเอ้ยแต่ว่าโอเอซิสมันแห้งไปนานแล้วใช่หรอคะก็ใช่อ่ะ ตอนนี้เป็นแค่ที่ราบที่มีทรายจนไม่เหลือเค้าเดิมของโอเอซิสแม้แต่น้อยเลยนี่อยากจะสื่ออะไรหรอ โอ้โหของชิโนะจังนี่ไม่รู้อะไรเลยนะเนี่ย มันก็เป็นเป็นเรื่องราวสมัยที่มีทะเลสาบ งั้นก็แปลว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมานานแล้วใช่ไหมยังไงอ่ะ ก็แปลว่าความจริงแล้วดอกไม้ไฟราคาแพงนั่นอ่ะถูกฝังอยู่ใต้ที่ราบทะเลทรายหรือโอเอซิสที่แห้งไปแล้ว ก็ก็ต้องไปขุด แร่ราคาแพงถูกฝังอยู่พื้นพื้นโอเอซิสขนาดใหญ่ที่แห้งไปแล้วแบบนี้เหรอ เออฮะ ดูพี่อยู่เบะรู้ตัวไหมครับกับเราพูดเรื่องอะไรอยู่ อ่าคือ ตลกนั่นไม่ใช่เวลาอยู่เฉยก็อย่างนี้ไง ถ้ามันเป็นอย่างที่รุ่นพี่เมยูเมะว่าเราก็ต้องไปหาบัตรเดียวนี้เลยสิคะเออใช่ละนั่นแหละที่จะสื่อเราไปล่าสมบัติกัน <laughs> ไปเดินไปกันเลยรุ่นพี่ เราจะได้เป็นเศรษฐีกันแล้วนะโฮชิโนะ นี่คือเหตุการณ์ก่อนที่เราจะมาเจอชิโรโกะ เซริกะและอายาเนะ นี่แปลว่าโรงเรียนก็คือก่อนเหตุการณ์หน้านั้น ใช่ไหม โฮชิโนะมันเบาๆดิรุ่นพี่รู้สึกได้อยู่ว่าเหมือนกัน ใช่ไหมไม่ได้รู้สึกเป็นคนเดียวใช่ไหมเราชุดแค่นี้ก่อนลองคุยต่อไปอีกหน่อยไหมขอโทษนะน่าจะคว้าน้ำเหลวแล้วโฮชิโนะเออ โอ้โห โฮฮารุลูก <laughs> โฮชิโนะเราทำพลาดกันแต่ตอนไหนหรือเปล่าตั้งแต่เรารุ่นพี่เอาแผนการแปลกๆมาหรือเปล่าคะเนี่ย อ่าฮะตกลงเป็นความรับผิดชอบของฉันเหรอเนี่ยแต่โฮชิโนะจังก็ตื่นเต้นเหมือนกันนี่นะแต่ฉันรู้ตัวนี้ดีเลยไม่ต้องไปย้ำเรื่องนี้หรอกเว้ย คิดถึงลุงลูโกทำไมเวอร์ชันวีหนึ่งมันโอตาคุอะไรขนาดนั้น เออพอพอคิดดูแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดว่ายน้ำด้วยซ้ำไปโอ้โหร้อนขนาดนั้นทุกพี่ไม่จะมีจุดส่งอะไรคะแล้วทำไมต้องมาสวนสถานแค่แต่แรกอ่ะ <laughs> ก็ก็เผื่อเวลาเราคิดดีไปเรื่อยแล้วน้ำบาดาลจะระเบิดออกมามันเป็นไปได้ด้วยเหรอคะเรื่องแบบนั้นอ่ะ เออถ้าเป็นไปได้เราจะได้คลี่คลายเรื่องทะเลทรายได้ด้วยไง ได้ใช้ที่ไหนกันล่ะคะเนี่ยเออ นี่มันเผาอารุ ถ้าไม่เขียนสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ลงไปเพื่อการสำนึกผิดแล้วก็ เดี๋ยวรุ่นพี่เขียนอะไรอยู่จะบันทึกเรื่องงี่เง่าที่เราทำไปกันเหรออายจะตายไม่ต้องบันทึกไว้หรอกอ่ะมันคือหน้าที่กับประธานสภานักเรียนอ่ะ ก็ต้องโจทย์ไว้ดิต่อไปจะใช้ประโยชน์จะได้เป็นประโยชน์กับโฮชิโนะไง ก็บันทึกได้มีแต่เรื่องที่ไม่สำเร็จนี่อีกอย่างใครจะมารับช่วงต่อสมุดโน้ตที่ขาดลุ่งลิ่งแบบเนี้ยจะซื้อเล่มใหม่ให้งือ น่าจะเป็นเรื่องราวก่อนหน้านั้น หน้านั้นแหละเออ หน้านั้นเลยอ่ะก่อนโอ้โหดูโฮชิโนะกูกลับมาปัจจุบัน หรือเปล่า น่าจะกลับมาปัจจุบันละเนื้อเรื่องปัจจุบันละโอเคกลับมาที่ปัจจุบันละห้องคณะกรรมการแผนงานเอาละ ฉันขอเริ่มประชุมคณะกรรมการแผนงานอเบดอส เอ๊ยยังไม่มาครบหนึ่งคนนี่ อ๋อคนดีคนเดิมที่ไม่มาสักทีดูพีโฮชิโร่ไม่อยู่อะอะไรกันไปไหนของเขาอีกไปแอบงีบอยู่ไหนอีกปะเนี่ยเมื่อกี้เห็นมันนอนอยู่นอนอยู่ห้องข้างๆว่าไง ก็ควรตามตัวมาดิวะลูกพี่ชิโรโกะเรามีประชุมเว้ย เอ้ยพอดีว่าไม่อยากป่วย เฮ้ยทำไมอ๋อเพราะกำลังนอนหลับปุ๋ยอยู่เหรอ เข้าใจก็ชิโรโกะเอ็นดูลูกพี่โฮชิโนะนี่จะไปไหนคนเดียวล่ะท่านเนี่ยเดี๋ยวให้ไปเดี๋ยวนี้แหละเฮ้ยไปด้วยชิโรชิโรโกะ แต่ว่าเป็นไทม์ไลน์ปัจจุบันละ อะไรกันไม่ต้องแห่กันไปหมดเลยดีกว่าไม่มีงานหมอลำเท่าไหร่ <laughs> ก็ทุกคนชอบรุ่นพี่โฮชิโนะนี่ รุ่นพี่โฮชิโนะเราจะประชุมกันละ ในเวลาตื่นแล้วละเอ๊ะ อือ อืม นั่งอยู่ริมหน้าต่าง กับสีหน้าที่ค่อนข้างจะเศร้าพอสมควร กับตำแหน่งที่เป็นรองประธาน เพราะว่าประธานอาบิดอสอะยังไม่มีไงประเด็นอะ ค่อนข้างจะสั่นคลอนพอสมควรรุ่นพี่โฮชิโนะ นองออกไปนอกหน้าต่าง ไม่ได้หลับอยู่หรอกหรอ อ่านั่นน่ะสินะวันนี้มีประชุมใช่ไหม ขอโทษขอโทษลูกแก่แล้วเลยหลงหลงลืมลืมอยู่เรื่อยไม่อ่ะดูจากพฤติกรรมก็น่าไม่น่าใช่อืมเอ๊ะทำไมถึงเถียงไม่ไม่ได้เถียงว่าอายุไม่ได้ต่างกันมานี่กลับมาล่ะเอาละเอาละรีบเถอะอายาเนะจังน่าจะโกรธแล้วนะเนี่ยน่ากลัวเอา ไปด้วยกันรุ่นพี่ เออ ถึงแม้ชิโรโกะจังจะทำตัวหน้าเปียกและแปลกหน่อย อ่ะมาครบแล้วสินะอ่าแปลว่าเราอยู่นี่แล้ว ค่ะคุณครูมาครบแล้วขอเริ่มประชุมเลยก่อนอื่นขอแชร์เกี่ยวกับแนวโน้มแปลกๆของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยรอบเขตปกครองตัวเองอัมเบดอนในหมู่นี้ แนวโน้มแปลกๆเหรอเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ ค่ะถึงแม้ตอนนี้จะอยู่ในแค่ระดับที่ควรระวังก็เหอะ เรื่องอะไรเหรอคะอายาเนะจัง จุดเริ่มต้นมาจากไคเซอร์กรุ๊ป นั่นไง ตัวเฮียประจำเรื่องอย่างที่ทุกคนรู้ค่ะว่าไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นกำลังขุดค้นอยู่ในทะเลทรายบิดอส ถึงเราจะยังไม่รู้ว่าไคเซอร์กำลังหาอะไรอยู่ที่นั่น จากองค์สุดท้ายนั่นเองแต่สุดท้ายมันก็เปิดเผยว่าเป็นของแบบนี้อยู่ใช่ไหมล่ะ มันถึงจะ ถึงมันจะแตกออกเป็นเศษเล็กเศษน้อยไปแล้วเหอะอ่าอุตสาหกรรมคิมถูกทำลายไปใช้บรรยากาศสตาร์โตสเฟียร์แล้วก็ไม่มีร่องรอยหรือเศษซากใดๆหลงเหลืออยู่เลย อ๋อเราอยู่เหนือท้องฟ้าคิวทอสเจ็ดหมื่น โอ้ฉันมีโซอ่ะกว่าจะตกมาก็หายไปแล้วอ่ะ ดูเหมือนว่าพอตอนที่เรือรบนั้นถูกทำลายทางไคเซอร์เองก็หมดเหตุผลที่จะยึดทะเลทรายอาบิดอสต่อไปละ เพราะงั้นไคเซอร์ก็เลยค่อยๆถอนกำลังออกจากทะเลทรายที่พวกเขาอยู่และตอนนี้ที่นั่นก็กลายเป็นพื้นที่พื้นที่รกร้างว่างเปล่าเลย ใช่มันก็มีเรื่องแบบนั้นอยู่ไปตรวจสอบด้วยตัวเองมาแล้วว่าพวกนั้นออกจากเขตขุดค้นไปแล้ว เฮ้ยโล่งใจมามากเลยอ่ะอย่าลิอาลิอาจเข้ามาในอาบิดอสเราอีกด้วยถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้แปลว่าหนี้ของอาบิดอสจะจ่ายให้กับไคเซอร์จะหายไปด้วยสิ ไคเซอร์ยังเป็นเจ้าหนี้ของโรงเรียนเราอยู่สถานการณ์พวกเรายังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็อาจจะเอา air strike ไปทำ strike แม่งเลยจบ อีกอย่างดูเหมือนว่าประธานใหญ่ของไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นจะให้ความสนใจกับแซงทำทาวเวอร์ที่สร้างใหม่มากกว่าทะเลทรายอาบิดอสด้วย แต่ประเด็นอยู่ที่เรื่องต่อจากนี้ ประเด็นเหรอ มันมีประเด็นอยู่แล้วนักเรียน มีเรื่องอะไรเหรอคะอย่างนี้ จะให้สรุปเลยก็คือไคเซอร์กรุ๊ปเปลี่ยนหนี้ของวิดอสเป็นพันธบัตรแล้วไปขายอยู่ในตลาดตราสารหนี้ เอ๊ะเปลี่ยนเป็นพันธบัตรเหรอคะ ตลาดตราสารหนี้หมายความว่ายังไงวะ พวกนั้นเปลี่ยนสิทธิ์ในการรับหนี้ของพวกเราเป็นตราสารหนี้ สรุปคือพวกนั้นขายสิทธิ์ในการรับหนี้ของพวกเราให้คนอื่น ว่าไง แล้วไปจะเป็นยังไงก็ที่ซื้อพันธบัตรอันนั้นไปก็จะเป็นเจ้าหนี้ของวิดอสอีกที ก็แปลว่าเราต้องจ่ายหนี้ให้คนอื่นที่ไม่ใช่ไคเซอร์เหรอ แล้วแบบนี้มันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพวกเราหรือเปล่า เรื่องนั้นอะ เดี๋ยวมันฟังดูเลวร้ายออก คุณพี่ สาเหตุที่มีการซื้อขายพันธบัตรก็เพราะโดยพื้นฐาน มันให้ผลตอบแทนนะ แต่การซื้อพันธบัตรของโรงเรียนที่ใกล้จะล้มละลายแบบนี้ มันถือว่าเป็นการมันถือว่ามีความเสี่ยงมากเกินไป ใครจะไปซื้อพันธบัตรของโรงเรียนที่มีนักเรียนหาเงินใช้หนี้กันอยู่แค่ห้าคนวะ เออ ก็จริงอะ มันก็จริงอยู่อะ เราอาจมองได้ว่านี่คือนี่ว่าเป็นสัญญาณที่ไคเซอร์จะเลิกยุ่งกับเราแล้ว แต่ว่ามันเป็นอย่างที่อย่างนั้นก็ต่อเมื่อมีคนมาซื้อพันธบัตรไป พวกนั้นอาจจะไปขายในราคาถูกๆก็ได้ เออ ถ้าหนี้ของเราลดลง ถ้างั้นหนี้ของเราลดลงเหรอไม่อะเซริกะ เพราะพวกนั้นขายสิทธิ์ในราคาถูก แต่หนี้ของเราจะไม่ได้ลดเลย เหมือนเอาสิทธิ์ที่ได้เงินหนึ่งล้านเยนไปขายในราคาเก้าแสนเยนอะแต่สุดท้ายหนี้ของเราก็ยังเป็นหนึ่งแสนเยนถึงมือคือเก่าอะเนาะ เข้าใจแล้วไม่ต้องอธิบายก็เพิ่มก็ได้ดูพี่ชิโร่ก็ เออ เข้าใจอยู่ เดือดร้อนกันทั้งทุกวันหน้าเลย อ่ะอย่างนี้ ไคเซอร์เอาหนี้ของเราไปขายเป็นธรรมดามามากน้อยแค่ไหนเหรอ ไม่น่าจะทั้งหมดหรอกใช่ไหมเอ่อจำนวนเงินที่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะตอนนี้ก็ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ทั้งหมดที่เราที่มีต่อไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นอ่ะ เอออย่างนี้นี่เอง พวกนั้นคิดอะไรอยู่วะ อ่ะถ้าเราซื้อมันมาด้วยราคาถูกล่ะ เออ นั่นดิ ถ้าเรา ถ้าเอาสิทธิ์ไปขายถูกๆ เราก็มี เราก็ไปซื้อก็สิ้นเรื่อง ค่ะกำลังพูดอย่างนี้อยู่พอดี ถ้าตลาดตราสารหนี้เปิด เราจะเอาเงินออมที่มีไปซื้อพันธบัตรกันไหม เอาดิ ต้องรีบๆเลยนะอายานี้ ดูความผันผวนให้ดีเหมือนในตลาดหุ้นล่ะ <laughs> เออถ้างั้นก็ อายาดิอายาดิเซริกะ เซริกะแม่งซึนเสริมชื่อเลย ทำไมเหรอ พันธบัตรของพวกเรากำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเลย พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเหรอ ทำไมวะ เทียบกับราคาประเมินหลักทรัพย์ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แล้วแล้วมีใครบางคนกำลังซื้อพันธบัตรตุนนี่ไม่อย่างบ้าคลั่งเลย เอ๊ะ ใครกันที่ทำแบบนั้นอะ เยอะเลยอะเราจะเช็คคนที่ซื้อไปได้ไหมมะ ขายเกลี้ยงอะ พันธบัตรของอบิดอสขายหมดเกลี้ยงเลย ใครวะโอ้ยกวานซื้อขนาดนี้แกมาเทียเลยแล้ว ตอนนี้ตรวจสอบที่ได้ก็คือ ผู้ที่เข้าซื้อพันธบัตรที่ให้กู้ยืมอุตสาหกรรมสาธารณูปโภคของอบิดอสก็คือ เนฟซิสกรุ๊ป เชีย เอเอ โนโนมิถึงกับสะดุ้ง หึ โนโนมิเดอะกาซาดุง เนฟซิสกรุ๊ป น่าจะย้อนกลับไปอีกมั้ง ไม่หรอกเอาละกำหนดวิธีชนะได้ละ มาเลิกกันเลยผู้เล่นไม่สิครู ก็เอาดิแถมครั้งนี้จะทำให้เราได้ตระหนักถึงความลับลึกซึ้งที่สุดของความตาย แล้วไง กูไม่แคร์ เสี่ยงตายบนพื้นที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน เมตร นี่แหละ ลุงโฮ คณะกรรมการแผนงานอบิดอสบทสาม ร่องรอยที่ความฝันถูกทิ้งไว้ให้เสียงภาษาไทยโดย เอ โทดี้ สตูดิโอ เป็นเนื้อเรื่องที่หลายคนบอกว่าอาจจะน้ำตาไหล <coughs> แต่ผมจะยอมเล่น ก็น่าจะตัดจบน่าจะตัดจบนะ เพราะว่ามันมีอยู่ตอนเดียว To be continued แต่ จริงด้วย เออ มันมีอยู่ตอนเดียว มันมีอยู่ตอนเดียว เพราะว่ามันเปิดไว้แค่ตอนเดียว มันมาแค่ตอนเดียวจำได้ นี่นะฮะ มาละ ลุงโฮตอนสมัย ยังหนุ่มๆ เรียกว่าหนุ่มๆดีกว่า <coughs> จะเรียกสาวๆมันก็แปลกๆ อ้ายเซริกะ <coughs> เขียนในเรื่องหลังบทที่หนึ่งองค์ที่สาม
すごい。もう解決。
ต่อไปก็จะเป็น
雨が降ったらこれで。
อ่ะวันนี้ทำไมพาหน้ามาปิดช่องอ่ะ เออ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้ว <coughs> น่าจะได้เล่นวันพฤหัสนี้ ดังต้นอ่อนที่รอวันผีบาน สมาชิกเฮียไก่เรรันยกเหตุผลของตัวเองมาปฏิเสธในการกลับไปเหมือนแต่ก่อนคุณครูจะช่วยให้เฮียไก่เรรันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือไม่ บทเริ่มต้น <coughs> แหมบทสองก็สู้กันเลย มันก็ถ้าผมเล่นตรงนี้จบบทห้าจบก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะได้ทำคลิปที่ผมจะต้องทำกันสักทีนะฮะบลัวคล้ายแบบแบบสรุปตอนเดียวจบนะฮะก็เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเรื่องหลักนะฮะ ยังหรอกยังไม่จบหรอกอะไรพระราชจัง
あれ、見えますか？
อ่ะ
接続確認。
ยืนยันการล็อกอิน
ケント兄先生、
นี่เซนเซ
お待ちしておりました。
ดูเหมือนแกมาเทียกำลังจะฟื้นคืนชีพ และไอไอเฮียนั่นอ่ะไอไอหานั่นอ่ะมันมันคิดจะเล่นตุกติกกับเรานะฮะ แต่อย่าท้านะ <laughs> แต่เท่าที่รู้ตอนจบไอ้เฮียนี่แม่งจบไม่สวยรู้เท่าที่รู้นะเท่าที่รู้นะเท่าที่รู้ที่ไปดูของที่รู้มานะไอไอคนนั้นไอที่คนควบคุมเวลา เรียกว่าไอควบคุมเวลาดีกว่า <laughs> เออเพราะว่าหน้าตามันมันเป็นรูปนาฬิกาใช่ป่ะเออมันจะเรียกอย่างนั้นดีกว่า เพราะว่ามันเอออย่างนั้นแหละเดี๋ยวดูผมว่า อย่าท้านะ แล้วเท่าเท่าที่รู้นะชิโรโกะเทเลอร์เป็นคนจัดการเออ แล้วแล้ว spoil ได้ป่าวะโฮชิโนะอ่ะโฮชิโนะเป็นโฮชิโนะเทเลอร์เพราะว่าไปเผลอไปสัมผัสสีสันโดยที่ตัวเองไม่รู้แล้วก็กลายสภาพเลย ก็แปลงร่างเลยเด็กกลายเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์เราก็ เอ เค หนึ่งศูนย์สอง ก็ตามปกติตามสไตล์ของชาวคิวทอสเขาทำกัน ก็เป็นอย่างไรครับสำหรับเรื่องก็ใกล้ใกล้ละมันใกล้ใกล้ละคือใกล้ใกล้จะเล่นจบแล้วเออก็ สำหรับใน part นี้ก็ลาเพียงเท่านี้แหละก่อนละ ถ้ามีอัปเดตในเรื่องใหม่มาก็ เดี๋ยวผมมาเล่าต่อนะครับผมไป เจอกัน บ๊ายบาย